ตุ๊กญาณีเคลียร์ปมโดนเมาส์ตกอับพร้อมเล่านาทีบอกลูกว่าพ่อแม่เลิกกันแล้ว อีกหนึ่งตัวแม่วงการบันเทิงแถวหน้าของเมืองไทย ตุ๊กญาณีที่ล่าสุดควงลูกชายคนเดียวแฟรงกี้ยาทิมาเปิดความน่ารักสไตล์แม่ลูกพร้อมตอบกระแสสังคมที่ถูกมองว่าเป็นดาราขาลง ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด มีกระแสข่าวพี่ตุ๊กตกอับไม่มีงานทำ ตุ๊ก นี่ยังน้อยวอนของานแล้วก็ตัดหน้าดิฉันที่เล่นละครน้ำตาหยดเก่งขอบคุณมากไม่งั้นไม่ได้ออกรายการนี้โถ ตกอับ แม่คุณเอ้ยตกอับชีวิต เดี๋ยวเขาเชื่ออีตุ๊ก คนเรานี่นะ สมองมันต้องมีพุทธิปัญญาวิจารณญาณคนไม่เชื่อ เขาก็แก้แทนเด็กที่อยู่กับแม่บอกหนูอยากเข้าไปด่าจังเลย วิธีที่ดีที่สุดคืออย่าดูอย่าอ่าน ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง ตุ๊ก ไม่ทำอะไรทำใจตกอับจะไปไหนรอดไปไหนก็ต้องใช้เงิน เอาตรงๆไม่ได้ลำบากเลย ตุ๊กแต่ก็ไม่ได้หรูหราต้องบอกนิดนึงไม่เคยของานใครทำเขาต้องดูความเหมาะสมไม่ทำให้คนลำบากแต่ถ้ามีปาร์ตี้ขอไปแต่งานไม่ขอพอมีประเด็นขึ้นมาลูกชายว่ายังแฟรงกี้เราเห็นอยู่ครับตุ๊กไม่เห็นมันพูดอะไรเลยวันนั้นเดินเข้าร้านของพ่อเขาแล้วเขาเป็นเชฟขายพิซซ่าเราเดินเข้าไปคุณยานีขอตรวจกระเป๋าหน่อยเฮ้ยมันเล่นมุกอะไรเรานัดเพื่อนไว้ข้างในมันบอกขอดูกระเป๋าตังค์หน่อยมีเงินหรือเปล่า เห็นข่าวลงว่าตกอับแม่ทำอะไรไม่ค่อยแคร์สื่อไม่ว่าจะเป็นการจิบการดื่มการสูบบุหรี่หรือว่าอะไรหลายอย่าง ตุ๊ก เดี๋ยวก่อนนะฉันดื่มฉันเคยขอเงินใครมาดื่มไหมปอดตับใครมาใช้กับฉันไหมฉับสูบแล้วเคยไปพ่นใส่หน้าใครในที่สาธารณะไหมนั่นคือความสุขของแต่ละคนไม่ได้บอกอันนี้ดีไม่เคยโปรโมทมันเป็นสิทธิของแต่ละคนดูดบุหรี่ไม่เคยฆ่าแม่นะแต่ยาบ้าฆ่าแม่นะฆ่าผัวทะเลาะกันทุกวันความสุขของแต่ละคนมีไม่เท่ากันบางคนชอบเล่นไพ่บางคนชอบปาร์ตี้บางคนชอบอยู่บ้าน ตุ๊กที่พูดมาถูกหมดเลยไพ่ก็ชอบเล่นถ้าสังเกตนะช่วงแรกเล่นไพ่หลังๆเล่นไพ่ด่ากันวายป่วง แฟรงกี้บอกว่าคุยทุกเรื่องกับคุณแม่เลยแฟรงกี้ก็คุยนะถ้ามันจำเป็นจริงๆถ้าไม่จำเป็นอย่าคุยดีกว่าคือถ้าไม่คุยเดี๋ยวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ตุ๊กสืบสืบเราไม่เล่น เฟซบุ๊ก ก็ไปถามลูกหลานว่าแฟรงค์ลงอะไรบ้างเวลาเจอสาวๆของแฟรงกี้จริงๆเป็นยังไงห่วงลูกไหม ตุ๊ก ไม่ห่วงเคยเจอไหม ตุ๊ก เคยเจอมันก็มีกติกามารยาทเขาบอกว่าสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลส่วนความโง่ความฉลาดไม่ใช่คุณจบป ศูนย์จุดสี่ แล้วคุณโง่ไม่จริงสมองเขาพัฒนาแล้วไม่ใช่คุณจบปริญญาเอกแล้วคุณฉลาดไม่จริงคนโง่ก็เยอะแฟรงกี้ตอนแรกทำเป็นดุดุสักพักเอากระเป๋าแบรนด์เนมมาให้เอาลูกเอาใบนี้ไปเอารองเท้านี้ไป ตุ๊กก็ไม่มีลูกสาวถ้าตายไปจะให้ใครแต่เวลาให้ของต้องถามก่อนนะว่าชอบไหมถ้าไม่ชอบอย่าเอาไป เพราะเราจะไปให้คนที่เขาชอบความลับของลูกแม่จะรู้หมดตุ๊กถ้าเราว่าลูกเราเป็นเด็กที่ร้ายกาจเกเรไม่ใช่เด็กที่ไปโรงเรียนแล้วกลับบ้านอ่านหนังสือ เราจะรู้ทันมันเราต้องร้ายกาจสมัยเด็กเราก็ไม่ใช่คนธรรมดาไม่ต้องมาเล่นมุกนี้เรารู้เราเล่นมาแล้วตอนเด็กแต่เขาน่ารักเชื่อฟังแม่ ตุ๊กไม่มันทำหน้าเชื่อฟังไปแบบนั้นยายรักมากเลยแฟรงค์หนวดเยอะมากโกนนะครับแต่ทำไมไม่ทำไม่เถียงแม่ดุไหมแฟรงกี้ไม่ดุครับไม่ทำการบ้านแฟรงกี้เขาไม่สอนตุ๊กขอโทษดิฉันมีนัดปาร์ตี้ทุกเย็นที่เลี้ยงเขามาละน้องตุ๊กคะแฟรงค์เขาทำการบ้านแล้วทำไม่ได้นี่เลยบอกว่าเรื่องของมันรู้ไหมเรียนโรงเรียนอินเตอร์ค่าเทอมปีละกี่แสนฉันส่งไปเรียนดีแล้วช่วยตัวเองถ้าไม่ทำก็ทำโทษไม่ว่าครูบางคนเขาชอบเรียนกับลูกแต่พี่บอกว่าจบการศึกษาแล้วไม่อยากเรียนแล้ว